โอ้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ ขุยค่ะ ขุยมดนะคะ จัดการด่วนเลยนะคะ นี่ คนเลยค่ะต้องก็เทราดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สาคู Channel นะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ หน้าร้อนนะคะทำอย่างไรให้เขาโตเร็วนะคะ แทงหน่อแตกกอเยอะๆ แล้วก็ไม่เหี่ยวเฉาง่ายสดชื่นทั้งวันนะคะ เคล็ดลับอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันและก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะไปรับชมพร้อมกันค่ะว่าแม่จิ๋มทำอย่างไรในการดูแลต้นไม้หน้าร้อนค่ะ คุณผู้ชมปลูกต้นไม้ไว้กลางแจ้งกันบ้างไหมคะ โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ควรที่จะดูแลเขาอย่างดีนะคะไม่งั้นเขาจะไหม้เพราะว่าอากาศเขาจะร้อนแดดจะออกจัดมากๆ แถมยังอบอ้าวด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ทำนะคะ มุงตะข่ายเขานะคะ อย่าให้โดนแดด 100%ค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นวิธีดูแลง่ายๆ นั่นคือกางร่มให้เขานั่นเองนะคะ <laughs> นั่นก็คือหาสแลนหาตะข่ายค่ะมามุงเขาไว้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ จะช่วยได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะด้านข้างโอ้ยแดดจัดมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าต้นไม้ชนิดไหนที่เขาต้องการแดดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นไม้ประดับของเรานะคะ อย่างบอนสีบ้างแหละ ไม้มงคลนะคะคุณผู้ชมมันทนความร้อนเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลที่ง่ายที่สุดนั่นคือ หาตะข่ายมามุงเนี่ยค่ะ กรองแสงให้เขานะคะ นี่แม่จิ๋มใช้ 80% นะคะ ก็จะร่มรื่นหน่อยนะคะ ลดความร้อนได้เยอะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันต้นไม้เราจะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉาง่ายนะคะ หลังจากที่เราดูแลเขาแบบนี้แล้วก็ต้องบำรุงด้วยค่ะ สูตรง่ายๆหน้าร้อน ไปชมพร้อมกันค่ะ ว้าว คุณผู้ชมเห็นหลอดบอนสีแม่จิ๋มไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สีเต็มใบเลยนะคะ ใบเขาใหญ่มากค่ะ แตกดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ไหนมีปัญหานะคะ ปลูกบอนสีหรือว่าต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ แล้วไม่แทงหลอดไม่โตนะคะ มาใช้วิธีนี้กระตุ้นแบบง่ายๆเลยนะคะทำให้รากเขาเดินดีมากๆ ก็จะมีต้นเยอะแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะสำหรับการดูแลพืชช่วงหน้าร้อนค่ะ คุณผู้ชมทำให้เขาอยู่ได้อยู่ทนนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ แล้วก็ห่างไกลโรคต่างๆนะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ กระตุ้นระบบรากทำให้รากแตกดี รากเดินดีต้นไม้ของเราก็แข็งแรงอยู่ทนค่ะ ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะฝนตกนะคะ ต่อไปค่ะน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสเขาจะมีส่วนผสมของปูนขาวนะคะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ยับยั้งเชื้อรา เชื้อโรคต่างๆนะคะ ป้องกันโรคแคนเกอร์ใบหยิกใบงอนะคะ ใบจุดใบด่างค่ะ ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะ พวกพริกนะคะ
ชอบเกิดโรคแคนเกอร์มาก
มะนาวนะคะมะนาวนี่มากเลย สามารถฉีดพ่นได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้านี่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แตกยอดแตกใบดีอีกต่างหากนะคะ ต่อไปค่ะ วิตามิน B รวมนะคะ B3 B5 B6 B12 นะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนคุณผู้ชมนะคะ แม่จิ๋มขอแนะนำนะคะ ให้ใช้สิ่งนี้นะ ผสมน้ำนะคะ รดบ่อยๆนะคะ ต้นไม้ของเราจะรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ ต้นแข็งแรงดีใบเขียวงามค่ะ แล้วก็น้ำ5 ลิตรนะคะมาดูวิธีการทำเลย เตรียมน้ำได้5 ลิตรถึง10 ลิตรนะคะ ต้นไม้ต้นเล็กก็สัก10 ลิตรนะคะ ต้นใหญ่ก็5 ลิตรนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ1ช้อนชาประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะ ทำให้ต้นไม้ของเราก้านตั้งตรงใบแบบตรงนิ้วเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ต่อไปค่ะน้ำปูนใส1แก้วนะคะ200 มล.นี้แม่จิ๋มกะได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมกะไม่ถูกเนาะก็ใช้แก้วน้ำเรานั่นแหละนะคะ1แก้ว เทลงไปเลย ตามด้วย เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ2ฝาเลยนะคะ10 ลิตรก็ใช้2ฝาเหมือนกันนะคะพอดีต้นไม้ของแม่จิ๋มโตแล้วค่ะ แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่บัวรดน้ำรดได้ทั้งใบเลยนะคะ หรือว่าจะใส่แก้วหรือว่าใส่ขันก็ได้นะคะรดลงดินก็ได้เช่นกันค่ะ ไปดูวิธีการใช้กันเลยจ้า มาดูวิธีการใช้ค่ะคุณผู้ชมบอนกระดาษด่างนะคะแม่จิ๋ม จะใช้รดนะ เพื่อให้เขาแบบ สดชื่นนะคะ นี่คุณผู้ชมแม่จิ๋มเพิ่งย้ายมานะ ต้นแม่เขาต้นใหญ่มาก แล้วก็แตกหน่อนะคะแม่จิ๋มก็เลยเอามาลงกระถางนะคะ2ต้นเลย สดชื่นมากๆติดแล้วนะคะ จริงๆแม่จิ๋มใช้สูตรนี้ตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลยค่ะ และนี่นะคะ สัปดาห์นี้ใช้รอบที่2นะคะคุณผู้ชมรดเลยนะคะ มันมีทั้งน้ำปูนใสนะคะ ช่วยป้องกันโรคเชื้อราด้วยที่เขาจะชอบเกิดใบเหลืองใบจุดใบด่างใบไหม้นะคะ ได้ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบด้วยนะคะ ดีมากค่ะสูตรนี้ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ คุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นโหระพานะคะ ที่ชำนะคะ กระตุ้นรากทำให้เขาแตกดีแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มีใบใช้งานเยอะๆค่ะ ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ลดเลยนะคะ ลดลงดินเลยค่ะ1แก้วต่อต้นต่อกระถางนะคะ โอ้คุณผู้ชมมาดูกระถางนี้นะคะ ลูกหลานออกเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ อีก 2-3 ต้นนะคะ ทะลุทะลวงออกมาเต็มเลยนะคะ รากเขาแตกดีนะคะ กระจายดีนั่นเองนะคะ เขาจะมีนะคะเขี้ยวมีหน่อเยอะแบบนี้เลยจ้าลดเลยค่ะ มีดอกคุณผู้ชมตัดดอกออกนะคะ เพราะว่าดอกนี้จะทำให้เขาต้นเตี้ยนะ แล้วก็โตไม่โตนะคะ ใบไม่ใหญ่นะคะ ฮกหลงนะคะ หงสุวรรณอีกกระถางหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะโอ้โห หน่อออกมาเพียบเลยนะคะ แล้วก็แทงหลอดออกมาเรื่อยๆนะคะ ใช้เพียงสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม บอนสีของเราก็จะโตเร็วนะคะ แล้วก็สดชื่นทั้งวันแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าทำบำรุงบอนสีหรือว่าต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับมากๆเลยค่ะ อโกนิมานะคะ ไม้มงคลค่ะ ใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ เสน่ห์จันแดงค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้ว้าวหน่อไม้ออกมาเต็มเลย รากเขาแตกดีเขาก็จะให้ลูกนะคะ กับเราค่ะ สามารถขยายพันธุ์ได้อีกเยอะๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ โอ้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ ขุยค่ะ ขุยมดนะคะ เจอแบบนี้รีบจัดการด่วนเลยนะคะ นี่ศัตรูฉกาจของบอนสีเลยนะคะ ถ้าไม่บอนสีไม่โตนะคะ หยุดชะงักการเจริญเติบโต เพราะว่าเขาจะมากัด เนื้อเยื่อนะคะ ตรงโคนต้นนะคะนำเพี้ยไฟมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะทำให้เกิดแผล แล้วเกิดเชื้อโรคเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราหยุดชะงักการเจริญเติบโต หรืออาจใบเหลืองและตายได้ค่ะ มากำจัดมดเพี้ยแมลงนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเลยนะคะ ใส่ภาชนะ1 ลิตรค่ะ น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะกะเอานะคะ นี่ก็ประมาณครึ่งช้อนแกงไม่เต็มดีนะคะ คนเลยค่ะ แล้วก็นำไปราดรดตรงที่เราเห็นขุยมด เป็นมดนะคะ เป็นเพี้ยไฟนะคะ ที่อยู่ตามกาบบอนสีนะคะ ได้ผลดีค่ะ หลังจากที่ผสมได้นะคะ คุณผู้ชมก็เทราดเลยค่ะ นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ เริ่มมาแล้วนะคะ ถ้าเห็นเป็นขุยๆแบบนี้รีบเลยนะคะ เดี๋ยวหลอดเขาจะไม่กลางนะ ถึงกลางก็จะออกไม่ไหม้เหลืองๆนะคะ คุณผู้ชม นี่ลดเลยค่ะ เป็นวิธีการกำจัดมดนะคะกำจัดเพี้ยในกระถางบอนสีแบบง่ายๆนะคะ วิธีนี้คุณผู้ชมก็นำไปใช้กับพืชชนิดอื่นได้นะคะ ถ้ามีมดเนาะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เงียบเลยนะคะเนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณผู้ชมกำจัดมดเพี้ยต่างๆ ได้อย่างเห็นผลค่ะ นอกจากเราจะบำรุงดูแลนะคะ ต้นไม้แล้วนะคะ ถึงจะเจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ เราก็ต้องดูแลเรื่องศัตรูของเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดเป็นเพลี้ยค่ะ บ่อยๆค่ะ เราก็จะได้บอนสีนะคะ ที่สวยงามอยู่กับเราคงทนตลอดค่ะ สดชื่นทั้งวันแบบนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะคุณผู้ชม การดูแลบำรุงต้นไม้นะคะ หน้าร้อนนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ถ้าเราอยากจะมีต้นไม้สวยๆ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่เขานั่นเองนะคะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ